ตอนนี้อยู่ที่ร้านปลาทูแล้วนะครับเนี่ยปลาทูสวยๆมากเลย สวัสดีครับป้า
สวัสดีจ้า
อุ้ยปลาทูที่นี่ไปเอามาจากไหนครับ มันสวยแล้วก็ใหญ่โตมโหฬาร
แม่กองค่ะแม่กองมหาชัยเนี่ยค่ะ
ที่มหาชัยใช่ไหมครับทำไมลูกค้าถึงเยอะมากเห็นผมมาสายๆก็หมดแล้วอะ
ใช่ อ๋อที่นี่นึ่งตอน ตีสองก็ขายกันแค่ช่วงช่วงเช้า สายก็ไม่ได้ขาย
โอ้ยแบบตัวเบิ่มมากเลยครับ ตัวนี้เท่าหน้าเลยนะ <laughs> ตัวใหญ่มาก อันนี้อุ้ยน้ำหก อันนี้ปลาโลมาหรือปลาทูเนี่ย
ปลาทูค่ะ
ลงในแขนแล้ว
ปลาทูน้ำลึกล้างน้ำล้างข้างล่างได้
อืมอร่อย อ่าไม่เป็นไรครับ แล้วเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงอะครับ
ตีสาม
ตีสามตีสามก็ขายได้แล้ว
ใช่
ถ้าอย่างเงี้ย ต้องมาไม่เกินกี่โมงถึงจะทันได้ซื้อ
ไม่เกินเก้าโมงปลาทูที่นี่เป็นปลามหาชัยปลาแม่กองทานอร่อยนึ่งใหม่
นึ่งใหม่ทุกวัน
นึ่งใหม่ๆทุกวัน
ไม่มีค้างเลย
ไม่มีไม่มี
เอาตัวหกสิบบาทก็พอเพราะว่ากระทะมันเล็กก็เลยต้องใส่ตัวนี้ทอดนะครับ นี่สามตัวหกสิบบาทแบบสวยงามแบบสดมันใช่ไหมครับปลาทูนี้ นี่ได้แล้วนะครับปลาทูสดสดมันมันอร่อยอร่อยครับแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ที่นี่ก็ขายดีมากนะครับ มาตั้งแต่สักตีสามตีสี่แล้วก็เก้าโมงสิบโมงก็จะหมดแล้วนะครับ ได้ปลาทูเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตไปทอดกินก่อนนะครับหิวข้าวมาก ไปก่อนนะครับ
มาอุดหนุนปลาทูนึ่งร้านป้าหยกได้นะครับ ที่ตลาดสดสะพานสอง ลาดพร้าว สี่สิบเจ็ด มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกครับ